บทที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาชิตวามาลังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังสัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจัตทักขิเนโอทัญโยปิทิธาคัสมิงโมคลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทะอาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสัตโต ปิทิภาคัสมิงสุริโยวะปัตทังพโร นิสินโนสิริสัมปุนโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารักจสโปเถโรมเหสีจิตตมหาตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโนจะอุปรินันทสีวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาราเตติลากามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินะสาวกาเอติสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเกสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธมูระปริตัญจะอานานากิยะสุตตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการสังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัตมัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันทจิตต นะเตชะสา วะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชละมัทธัมหิวิหรันตังมหิตเร สัทธาปารินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาปาลิโตจรามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมะ พินิมมิตวะสาวุทันตังคิเมขลังอุทิตะโคระสเนนะมารังทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะ มะพิชุ นิตะ สัพพรัตติงโครัมปนา ควะกมะขมะทัตถยขัง ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันติชสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคัจวรังอติมัตตภูตังทาวกิจักกมะสนีวะ สุทารุนันตัง เมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันติชสาภวตุติชยมังคลานิอุคิตะขัดขมะติหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยทะชะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะอัฏฐมุทรังอิวะคัพพินียาจิตจายะสุทธวจนังชนะกายาม ยะมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันติชสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะวติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตตะมนังอติตันทผุตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโท ตันติชสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุตังมหิทธิงพุตเตนะเถระพุทธเคนะธมาปจันโตอินทุปะ เทสวิธินาชิตวามุนินโทตันติชสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิพุทธเคนะสุทัตถหัตถังพระมังวิสุทธิชุติ มิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันติชสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัตถคถาโย วาจโนทินะทิเนสะละเนสารเตมทันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิปัญจุทวานิโมขังสุขังอธิคะเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตยาปะปานินัง ปูริตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโนโหหิชยันสุชยมังคะเลอภราชิตปัตลังเกสีเสปัตถวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหุทิตัง สุขโนสุมุตอุตโตจะสุยิกถังพรันหมจาริสุ ปทักขินังกายากัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะราพันตันเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันเตปูชิตาโสถิงคโลนเตถะวิหารมันทะเล เทราจะมันทานวกาจะภิกขโวสารามิกาฐานปฏิอุปาสกาข้ามาจะเทสานิขมาจะอิสราสันปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปนิจจเตสัมเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัตถายะจะอิตายะจะอัมเหรักขตุสัมธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันตุกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตรชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา <coughs> ที่สิบห้าเทวตาอุจโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกัมปัตตาจะนิโตกาหุนตุสัมเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัพพตังปุญญสัพพทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายะ สีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพรัมปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพัทธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลภาษาโหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขัตตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตลัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดี จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ